สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่องสวัสดีท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านเนาะเจ๊แดงมื้อนี้ก็ลาวพัฒนาทานบ่ทันมาจักเที่ย ก็เลยสายค่ะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้มาสายๆรอวาสนาบ่ท่านเห็นมาก็ว่าไปก่อนเลยค่ะมาท่านก็ลงมาบ่ท่านก็บ่ลงเนาะแนวทางท่านอื่นรออยู่นะคะ เจ๊หมวยกทมค่ะ เจ๊หมวยกทม5748 748 5748 4ตัวนะคะ5748นะคะ4ตัวเลยค่ะแคปหน้าจอจดไว้ง่ายๆค่ะเจ๊หมวยกทมเพิ่นก็เรื่องแนวทางของทางเจ๊แดงก็เขาบ่อยอยู่นะคะ เพิ่นหายหน้าหายตาโทรศัพท์นั่นเสียบ่ได้อยู่ในกลุ่มเนาะเพิ่งจะกลับมาใหม่ค่ะแต่ก่อนก็เขาบ่อยคือกันลาวเพิ่นน่ะ เนาะ5748อันนี้ลงคลิปงวดแรกนะคะ5748แล้วก็748 57แล้วก็48 5748เอา หวังว่าจะรวยๆกัน3ตัวแตก4ตัวแตกเนาะค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ ลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 092-889-2568 เบอร์โทรเจ๊แดง 0939298978 ทักมาได้ใครจะให้ข้อมูลใครจะ แอดไลน์เข้ากลุ่มนะคะเดี๋ยวเจ๊แดงขึ้นกลุ่มให้ขึ้นที่ว่าโค้ดให้ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มเจ๊แดงกลุ่มใหม่เนาะค่ะเนาะ ก็ เจ๊หมวยกทมนะคะลาวพัฒนาลาวพัฒนาค่ะ เดี๋ยวไปต่อเลยค่ะ กาแฟดำค่ะ แอดกาแฟดำแคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชม วิ่ง8ลอง1นะคะตัววิ่งเพิ่นกับเขาบ่อยเด้80 81 82 85 12 14 17 19ค่ะงวดวันที่23วันนี้23แล้วนะคะ ใกล้จะเบิดเดือนเบิดปีกันไปแล้ว ขอบคุณแอดกาแฟดำเพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นยังส่งเขามาประกวด อยู่เรื่อยๆนะคะก็ขอขอบคุณนะให้หวยเพิ่นเขา มาที่แหลกเขา2ตัวบนล่างเลย2 4 9 8จำได้เนาะ98ก็ออกอยู่เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ออกมา4เที่ยเลยตั้งแต่แอดกาแฟดำให้มานี่ รู้สึกว่าจะ4ครั้ง แอดกาแฟดำให้98ปูดำรอบรุ่นมาปูดำให้98 79ก็เข้า งวดนี้มาเข้าอีก89 98อีกเนาะค่ะเนาะ เอามามื้อนี้กับ80 81 82 85 12 14 17 19 580 719 285กันเบิ้ลกับ488กับ11เนาะค่ะเนาะ ค่ะ85ปณิตาปากน้ำโพค่ะ ตาปากน้ำโพ ตาปากน้ำโพวันที่23นะคะ 23ก็อยู่ที่004 0004 42 72 45 75แคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชม ตาปากน้ำโพก็ให้แนวทางเข้ามาในกลุ่มหลายๆกลุ่ม10กลุ่มก็มีตาปากน้ำโพที่ให้ข้อมูลเนาะ ก็เข้าบ้างผิดบ้างคือกันล่ะค่ะท่านผู้ชมส่วนมากจะเข้านะคะเพิ่นก็อยู่ยื่นยาวโด่งดังมาใน กลุ่มในไล่ หลายสิบกลุ่มนะคะทั้งของแม่น้องลำแพงของเดือนสกาวแล้วก็ของเจ๊แดงมีตาปากน้ำโพทั้งนั้นเข้ากลุ่มได้ค่ะเข้ากลุ่มได้ คนก็เคยถูกห้าน้อย อ่ะ42 72 45 75แล้วก็004 0004ค่ะ อันนี้เขาฝากมาเป็นของหลานเพิ่นเด้อค่ะหลานเพิ่นก็คำนวณเก่งคือกันนี่คอมพิวเตอร์เก่ง นะคะคำนวณเลขเก่งด้วย544 455 44 54 45 55เอ้าตัวเดียวกันตัวนี้ มี45เหมือนกันค่ะเนาะ45อันเลขเพิ่นแห้งหน่อยตัว4455เนาะเอาตรงกับ ปูดำตัวนี้55ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ลาวพัฒนาหลวงตากะโอ้ แน่คือกันได้หลวงตานะงวดก่อนกับ37กับเขางวดนี้กับ37 38คือเก่าค่ะท่านผู้ชม วันที่23นะหลวงตาอยู่วัด ใกล้ๆวัดตาปากน้ำโพล่ะใกล้ๆตาปากน้ำโพไหมาเนาะค่ะเนาะ ก็เข้าดีทั้งฮานอยทั้งลาวเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ให้2ตัวจังสิตลอดล่ะค่ะ เวลาเข้าก็เป๊ะๆตรงๆเลยเนาะค่ะเนาะทั้งฮานอย อันนี้ฮานอยค่ะ ฮานอยพิเศษ ตาปากน้ำโพเฮ็ดจังไดจังสี นั่นฮะ เฮ็ดจังไดจังสีขยายได้ ไม่เต็ม ถ้างั้นก็ไม่ชัดเนาะค่ะเนาะเอาขยายได้ซ้ำนี่ค่ะ น้อยพิเศษ74 72 04 02นะคะเนาะ มันก็ได้บ่เบิดครบเบิดเพิ่นก็เด่นที่0กับ7เนาะค่ะ ฮานอยบวกกับ22 25 52 55น้อยชุดนะคะ255 522 2กับ5ฮานอย VIP 54 57 84 87นะคะ VIP 854 587ค่ะ ค่ะแคปหน้าจอ เป็นหยังคือจังบ่ชัดเนาะ แสงมันหลายเพิ่นบ่ ค่ะ อันนี้คือของตาปากน้ำโพนะคะ แคปไปแล้วขยายหน้าจอก็สิขึ้นอยู่ดอกค่ะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็คือของพิเศษของเขาฝากมาค่ะ เขาดีคือกันเนี่ยเพิ่นเขียนตัวหนังสือสีแดงเลยบ่ชัดเลยค่ะ 08041619 นะคะ นอยพิเศษปกติก็ 40 90 91 00 01 VIP 92 93 02 03 ตาเจ๊แดงว่าดีบ่ น่าจะสายตาเจ๊แดงไม่ดีน่าจะติดแว่นไหมเนาะ เป็นน้ำแว่นเจ๊แดงนี่ละมั้งมันมั่วเนาะ มองบ่ชัด ถอดแว่นออกมันมองชัดอยู่แม่นบ่ค่ะ อันนี้นอยรวมค่ะ นอยรวม 20 22 27 29 52 54 55 57 ค่ะ อันนี้นอยรวมตาปากน้ำโพด้วยค่ะ บางครั้งกับมาน้ำกันทั้งสองตัวนะคะ อันนี้คือวันที่ 22 นะคะฮานอย ต้องเบิ่งดอกมั่วตาค่ะท่านผู้ชมเนาะ ไปเบิ่งของวาสนาพระรวยมาหรือยัง ขอไปแต่เช้าว่าสิมาบ่เห็นมาบ่ง่ายก็บ่งอนแล้วนะเนาะ ไม่มาก็ไม่ง้อหรอเนาะนะเขากลุ่มเจ๊แดงค่ะเลิกกลุ่มใหม่คนกำลังเริ่มทยอยเข้าเนาะค่ะเนาะนะคะนะว่าอีกอันเจ๊แดงขอไปแต่เช้าพุ่นตั้งแต่6 โมงครับอีก20 นาที8 โมงสะครึ่งทำธุระแป๊บวันนี้ทำสูตรหวยใหม่ว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะเอาเพราะว่าเจ๊แดงบ่มีเวลารอค่ะจะไปสวนเขาเจ้าสิมาเจาะน้ำบาดาลเนาะเจ๊แดงสิมีธุระรีบไปบ่รอเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้เบอร์รอขึ้นให้หน้าจอ 092-889-2568 สบู่รสส้มสบู่ส้มฝ้ากระจุดด่างดำพร้อมครีม1ชุดนะคะ1,200 บาทเนาะตัวนี้500 บาท ตัวนี้450 บาท2กระปุก400เนาะค่ะเนาะ2กระปุก800ค่ะเนาะแล้วก็สบู่ด้วยสบู่แถมกับตัวนี้ แถมกับตัวนี้เลือกเอาสบู่ได้สบู่หนึ่งก็ได้ค่ะ สบู่ห่อแถมนะคะ สบู่แถมถ้าเอาเดียวๆก็ได้ค่ะ สั่งอันเดียวก็ได้ สั่งอันเดียวก็ได้ค่ะ สั่งตัวสีกลางคืนนี่2ชิ้นก็ได้ สั่งแต่สีขาว2ชิ้นก็ได้ แยกกันก็ได้เนาะค่ะเนาะเอาเจเดียงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ท่านโชคดีด้วยถูกหวยไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ